สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ ช่องเกษตรผสมผสานนะครับ ปฐมพรชาแนลนะครับ วันนี้ผมก็มีสาระดีๆที่จะมาแชร์ให้กับ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ในช่องนี้นะครับ ในฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูกาลที่ การเพาะปลูกนะครับ เกษตรกรทุกท่านก็ เตรียมการปลูก ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมัน นี่คือข้าวนะครับ วันนี้ผมก็จะมี ผมเตรียมแปลงการปลูกมันเทศยี่ปุ่น นะครับ มันมีขั้นตอนหรือว่า วิธีการยังไงนะครับ อยู่ในคลิปนี้นะครับ มีเนื้อหาสาระนะครับ ก็เชิญติดตามในคลิปได้เลยครับ วันนี้ ยกล่องนะครับ จะปลูกมันเทศญี่ปุ่นนะครับพันธุ์ Purple Sweet Rose นะครับ ประมาณ ไร่กว่าๆนะครับตัวนี้ นี่ยกล่อง ไถยกล่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะ เตรียม ปลูก มันเทศญี่ปุ่น วันนี้เราก็จะ ขุด ร่องนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ ตามร่องนี้นะครับ นี่คือ นี่คือร่องที่เรา ขุดขุดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นร่องสำหรับให้ใส่ปุ๋ย เสร็จแล้วก็จะใส่ปุ๋ยนะครับ ครับ ใส่ปุ๋ย ในร่องที่เรา ขุดไว้นะครับ เราก็จะมากบนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ กลบปุ๋ยเรียบร้อยนะครับ ตามร่องนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คงจะเป็นการวางท่อน้ำนะครับ ระบบน้ำ ระบบน้ำหยดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คง ฝากทุกท่านเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับผม หลังดูคลิปจบก็เป็นกำลังใจให้ ช่องของผมด้วยนะครับ เกษตรผสมผสานปฐมพรชาแนลนะครับ กดไลค์แล้วก็กด ติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปหน้าก็คงจะเป็นการวางท่อนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ ครับหลังดู คลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปนะครับ